สวัสดีจ้า เซลก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้า คูโบต้าบ้านดุงอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรจ้าร้านเฮาติดถนนบ้านดุงหนองเม็กเลยนะจ้าติดถนนใหญ่เลย มื้อนี้ก้อยจะมาเว้าโปรโมชั่นรถรุ่นนี้เลยจ้า ตามมาเบิ่งจ้า จ้าก้อยจะยกตัวอย่างรถรุ่นนี้จ้า L สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด S P จ้า จะเป็นขั้น จะเป็นขั้นนี้จ้า จะเป็นขั้นนี้นะจ้า L สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด S P จ้า S P คิดนะจ้า ตัวนี้นะจ้า รถปี หกสี่ จ้า ใส่งาน สองพัน ชั่วโมงจ้า มือนี้มีส่วนลดนะจ้าหักส่วนลดเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทจ้า ดาว สี่หมื่นห้าพัน เด้อจ้า รถคันนี้ดาว สี่หมื่นห้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังจ้า รถคันนี้อุปกรณ์ได้ อุปกรณ์มีใบมีด มีผานตัวหนึ่งนะจ้า รถคันนี้เดี๋ยวหนูเปลี่ยนยางให้ใหม่นะจ้า ยางล้อหน้าใหม่หนึ่งคู่ฟรีจ้า ตรวจเช็คให้ใหม่รอบคันจ้า ราคา สี่แสนสี่หมื่น รับรถที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทจ้า รถปี หกสี่ สองพัน ชั่วโมงจ้า ยกตัวอย่างรายปีมีงวดย่อยจ้า เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ด จะได้จ่ายงวดน้อย เดือนละ สองพัน สองพัน เลยเลย สิบเอ็ด เดือนจ้า ตกรอบปีจะได้เสียอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบสาม บาทจ้า จ่ายอยู่แบบนี้ หก ปีจ้า อันนี้คือ L สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด S P จ้า จากอุปกรณ์หน้าหลังเนาะ นอกจากจะมีคันนี้แล้ว คันต่อมากะ สี่แสนกว่าบาทจ้า ดาวสองสามหมื่นมีแล้วจ้า อุปกรณ์หน้าหลัง ส่วนลอตเตอรี่นั่นก็คือเราจะบวกเพิ่มจ้า ซื้อไปพร้อมรถก็อยู่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน จ้า ตรวจเช็คให้พร้อมใส่เลยจ้า ลอตเตอรี่มือสอง นี่คือ L สี่สิบ หน้าบ้านเขาเลยจ้า มีถึง อ่า L สี่ศูนย์ หนึ่ง แปด S P L สี่ศูนย์ หนึ่ง แปด D T จ้า อุปกรณ์หน้าหลังแต่ทุกขั้นนี่จากซื้อจากคูโบต้าบ้านดุงเฮาก็จะตรวจเช็คให้พร้อมใส่จ้า ตรวจเช็คให้ใหม่รอบคันจ้า พร้อมใช้งานไปเลย ส่งรถถึงบ้านจ้า ส่งรถถึงบ้านฟรีจ้า อันนี้คือรถมือสองที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาเด้อจ้า รถ L สี่ศูนย์ หนึ่ง แปด เหมาะกับไฮหน้าไฮมั่นจ้า อันนี้เนาะ ขายดีที่สุดเลย นอกจากจะมี L สี่สิบ แล้ว L สามสิบสอง ห้าสิบแรงกับมีเด้อจ้า รถมือสองที่คูโบต้าบ้านดุง ฟังพี่ก็จะมี L สี่ศูนย์ หนึ่ง แปด L สี่ศูนย์ หนึ่ง แปด S P จ้า ดาวสองสามหมื่นจ้า ราคาแล้วแต่ปีรถสภาพรถเนาะจ้า อันนี้ที่คูโบต้าบ้านดุงเราจ้า ปรับสภาพให้ใหม่จ้า ก่อนส่งกะเก็บสีเก็บรายละเอียดเนาะจ้าปานรถใหม่เลยออกลาน อันนี้คือ รถมือสองที่คูโบต้าบ้านดุงจ้าอันนี้คือคูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้าอันนี้คือหน้าร้านเฮาเด้อจ้าหน้าร้านเฮาติดถนนใหญ่เลย ติดถนนบ้านดุงหนองเม็กจ้าสนใจรถรุ่นใดกะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้จ้า เดี๋ยวพ่อเบิ้งอ่าทางพี่เนาะจ้า ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP จ้า รถยอดนิยมเลยจ้า เพราะว่าจะเป็นงานไฮงานหน้าเนาะจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณห้าแสนกว่าบาทจ้าดาวสามสี่หมื่นจ้าอุปกรณ์หน้าหลังเนาะจ้า ตรวจเช็คให้ใหม่พร้อมใช้งานเนาะจ้าราคาแล้วแต่ปีรถชั่วโมงรถเด้อจ้า อันนี้คือรถมือสองที่คูโบต้าบ้านดุงจ้า จ้า อันนี้คือรถที่หน้าร้านเราจ้า ตรวจเช็คสภาพให้ใหม่จ้า ก่อนส่งเฮากะเก็บสีเก็บยังให้เรียบร้อยเนาะจ้าอุปกรณ์ต่อพ่วงกับมีครบด้วยจ้า อ่านอกจากจะมีด้านหน้ามีพานแล้วกะลูกค้าก็สามารถซื้อเพิ่มได้จ้าบริการส่งฟรีถึงบ้านไปเลยจ้า ค่างวดขึ้นอยู่กับเงินดาวน์ด้วยจ้าอันนี้คือรถที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้า รถมือสองปรับสภาพให้ใหม่จ้า มีทั้งสี่สิบมีทั้งห้าสิบจ้า รถสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า จ้าก้อยกับพ่อเบิงรุ่น แอล สี่สิบ มาแล้วเนาะจ้าบ่ว่าจะเป็น แอล สี่สิบ สามสอง ห้าสิบแรงนะจ้าหรือว่ารถรุ่นต่างๆเนาะจ้าที่คูโบต้าบ้านดุงเฮามีทั้งมือหนึ่งมือสองจ้าสนใจรุ่นใดติดต่อสอบถามกันเข้ามาเด้อจ้า ก้อยขอฝากเบอร์จ้าเบอร์โทรก้อยจ้า ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้า จ้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม แปด สาม หก ห้า หนึ่ง จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามก้อยในเด้อจ้ามื้อนี้ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า